วิเคราะห์บอลวันนี้ไทยลีกเมืองทองยูไนเต็ดพบหนองบัวพิชญ เอฟซี วันที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลาแข่งขัน สิบเก้าจุดศูนย์ศูนย์ หัวค่ำ โดยเจ้าบ้านเมืองทอง ยังคงอยู่ในช่วงที่ต้องพยายามเรียกฟอร์มการเล่นกลับมาให้ได้ หลังจากล่าสุดพวกเขาพ่ายให้กับราชบุรี เอฟซี ศูนย์หนึ่ง ในเกมลีกล่าสุด ความพ่ายแพ้ในนัดนี้ทำให้ทีมยังคงอยู่ในอันดับที่ หก ของตารางคะแนน มี ยี่สิบหก คะแนนจากการลงเล่น สิบเจ็ด นัด แม้ว่าจะอยู่บนของตาราง แต่การลุ้นพื้นที่สำหรับการแข่งขันระดับเอเชียในฤดูกาลหน้าก็ยังคงเป็นงานที่ท้าทายสำหรับทีม ทางด้านหนองบัว เอฟซี ทีมอันดับ สิบเอ็ด ของตาราง ยังคงโชว์ฟอร์มที่เหนียวแน่นต่อเนื่อง โดยล่าสุดพวกเขาเสมอกับลำพูน ศูนย์ศูนย์ ในบ้านของตัวเอง ผลเสมอนี้ทำให้ทีมยืดสถิติไม่แพ้ใครเพิ่มขึ้นเป็น สาม นัดติดต่อกัน แต่ก็แสดงให้เห็นถึงความพยายามในการรักษาความมั่นคงของเกมรับ โดยปัจจุบันหนองบัวพิชญมี ยี่สิบ คะแนนจากการลงเล่น สิบแปด นัด ดูแล้วเกมนี้ ทั้งสองทีมมีเป้าหมายที่ชัดเจนในช่วงที่เหลือของฤดูกาลเมืองทอง ต้องการเร่งฟอร์มเพื่อขยับอันดับและลุ้นโควต้ารายการระดับทวีป ขณะที่หนองบัว เอฟซี มุ่งหวังจะเก็บแต้มต่อเนื่องเพื่อการอยู่รอดในลีกสูงสุดมองแล้ว วันนี้ผลบอลคู่นี้เมืองทองยูไนเต็ดชนะครับ ผลสกอร์บอลที่คาดไว้ สามหนึ่ง ครับ